สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูจะมาสอนเด็กๆในวิชาพระพุทธศาสนานะคะ สำหรับวันนี้คุณครูจะสอนในหน่วยการเรียนรู้ที่หกนะคะเด็กๆ เรื่องของวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา อ่า เด็กๆคะ เด็กๆสามารถบอกคุณครูได้ไหมคะว่าวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเนี่ย เด็กๆรู้จักวันใดบ้าง เด็กๆตอบคุณครูได้ไหมคะ อ่า มีวันอะไรบ้างที่เด็กๆรู้จัก อ่า มีวันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา วันอาสาฬหบูชา วันเข้าพรรษา วันอัตมีบูชา วันออกพรรษา นะคะ นี่ นี่วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาที่คุณครูยกตัวอย่างให้เด็กๆดูนะคะ ส่วนเรื่องของตัวชี้วัดที่เด็กๆจะได้เรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่หกนี้นะคะ ก็คือปฏิบัติตนในศาสนพิธี พิธีกรรม และวันสำคัญทางศาสนาตามที่กำหนดได้ถูกต้องนะคะ นี่คือสิ่งที่เด็กๆเรียนรู้จากหน่วยที่หกแล้วเด็กๆสามารถทำได้นะคะ ในหน่วยนี้คุณครูจะสอนนักเรียนเรื่องของประวัติเบื้องต้นของวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะคะ แล้วก็การบูชาพระรัตนตรัย แล้วก็วันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะคะ เด็กๆพร้อมแล้วหรือยัง อ่า ถ้าพร้อมแล้วเด็กๆมาดูค่ะ วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นวันที่มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นในพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ ประเทศไทยกำหนดให้วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาบางวันเนี่ยเป็นวันหยุดราชการ เพื่อให้ชาวพุทธเนี่ยได้ไปทำบุญฟังธรรมะที่วัด และบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์แก่ส่วนรวมนะคะเด็กๆ แล้ววันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เด็กๆ เอ่อ ไปทำกิจกรรมอะไรเด็กๆบอกคุณครูได้ไหมคะ อ่า อย่างเช่นเวียนเทียน ทำบุญตักบาตร นั่งสมาธิ สวดมนต์ ทำจิตอาสา ปล่อยนกปล่อยปลา นี่คือกิจกรรมที่เด็กๆสามารถที่จะทำได้ในวันสำคัญนะคะ อ่า เด็กๆมา มาดูค่ะ ประวัติเบื้องต้นของวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเป็นอย่างไร เด็กๆตั้งใจฟังคุณครูนะคะ เด็กๆมาดูวันวันมามาฆบูชาก่อนซึ่งจริงๆแล้วนะคะในวันสำคัญเนี่ยคุณครูได้ส่งคลิปวิดีโอไปหลากหลายคลิปมากๆเลยนะคะวันมาฆบูชาตรงกับขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามนะคะเด็กๆวันมาฆบูชาเนี่ยเป็นวันที่พระสงฆ์เนี่ยจำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์ ที่พระพุทธเจ้าเนี่ยบวชให้นะคะหรือว่าเออีภิกขุอุปสัมปทานะคะ และเป็นพระอรหันต์ทั้งสิ้นได้มารวมกันโดยไม่ได้นัดหมาย ในวันเพ็ญพระจันทร์เป็นไงคะวันเพ็ญสิบห้าค่ำพระจันทร์นั้นเต็มดวงนะคะพระพุทธเจ้าได้แสดงธรรมที่เรียกว่า โอวาทปาติโมกข์ค่ะเด็กๆคือ คืออะไรคะคือให้ละเว้นการทำความชั่ว ทำความดีทำจิตใจให้ผ่องใส เป็นคำสั่งสอนซึ่งเป็นหัวใจหลักของพระพุทธศาสนาวันนี้ จึงเรียกว่าวันพระธรรม <coughs> เห็นไหมคะคุณครูได้สอนไปแล้วเนาะ อ่าต่อไปค่ะเด็กๆวันมาฆบูชานี่คือรูปภาพนะคะเป็นส่วนประกอบหนึ่งที่สำนักพิมพ์พวก็ทำให้เด็กๆเด็กๆสามารถเปิดในหนังสือวิชาพระพุทธศาสนาได้เลยนะคะ อ่า ในวิชาพระพุทธศาสนาเนี่ยนะคะจะอยู่ในหน้าเจ็ดสิบเป็นต้นไปเลยนะคะสามารถเปิดเรียนควบคู่กันได้นะคะหน้าเจ็ดสิบในวิชาพระพุทธศาสนาเด็กๆลองลองเอาหนังสือมาเปิดดูสิคะของสำนักพิมพ์พวค่ะ หน้าเจ็ดสิบ เจอยังคะ อ่าหน้าเจ็ดสิบเนาะอ่ะเด็กๆดูต่อไปค่ะ อ่ะเด็กๆดูค่ะวันต่อไปคือวัน วิสาขบูชา วันวิสาขบูชาตรงกับสิบห้าค่ำเดือน เดือนหก เป็นวันที่พระพุทธเจ้าเนี่ยประสูติประสูติแปลว่าการเกิดประสูติแปลว่าเกิด แล้วก็ตรัสรู้ ตรัสรู้รู้แจ้งในธรรม ปรินิพพานแปลว่าตายโดยเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นในวันเดียวกันที่คุณครูเคยสอนมาแล้วแต่ว่าต่างอะไรกันคะ ต่างปีกันนั่นเองวันนี้จึงเรียกว่า วันพระ พระพุทธนะคะเห็นไหมคะภาพนี้ประสูติพระพุทธเจ้าเกิดมานี่ตรัสรู้นะคะ และก็ปรินิพพานในวันวิสาขบูชานะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นสามอย่างพร้อมๆกันวันต่อไปค่ะวันสำคัญอีกวันหนึ่งก็คือ วันอาสาฬหบูชาตรงกับสิบห้าค่ำเดือนแปดวันอาสาฬเนี่ยเป็นวันที่พระพุทธเจ้าแสดงธรรมครั้งแรกเรียกว่า ธรรมจักรกัปปวัตนสูตรนะคะ มีได้แก่ปัญจวัคคีย์กี่กี่องค์คะ ห้านะคะห้ารูปนะคะ มีโกตัญญะเป็นปัญปัญจวัคคีย์ได้เห็นดวงตาธรรม ซึ่งขออุปสมบทกับพระภิกษุ เป็นพระภิกษุรูปแรก วันนี้จึงเป็นวัน ที่พระรัตนตรัยครบสามประการ มีอะไรบ้างคะ พระรัตนตรัยสามก็คือ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ วันนี้จึงเรียกว่าวันพระสงฆ์ เห็นไหมคะ วันต่อมาค่ะเด็กๆ วันอาสาฬหบูชา เอานี่เป็นภาพนะคะ อ่าภาพเมื่อตะกี้นะที่คุณครูสอน อัตมีบูชา อัตมีบูชาเนี่ยตรงกับแปดค่ำเดือนหกนะ เป็นวันที่ บรรดาพระพุทธศาสนิกชนทั่วไปเข้าร่วมพิธีถวายพระเพลิง พระพุทธ สรีระก็คือร่างกายของพระพุทธเจ้านะคะ ที่เมืองกุสินารานะคะ หลังจากที่พระพุทธเจ้าได้ปรินิพพานไปแล้ว แล้วก็ในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเนี่ยทั้งสี่วันเนี่ยนะคะ ซึ่งตรงกับเป็นวันพุทธศาสนิกชนควรเป็นไงคะ วัดรักษาศีลฟังธรรมและปฏิบัติตนเพื่อส่วนรวมนะคะ ทำบุญตักบาตรนะคะ ที่คุณครูบอกนักเรียน ฟังธรรมฟังเทศน์เวียนเทียนนะคะ อ่าการบูชาล่ะ การบูชาพระรัตนตรัยเนี่ยเป็นการบูชาพระรัตนตรัยที่ น้อมจิตระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะคะ เด็กๆเป็นการสวดมนต์ไหว้พระนึกถึงพระรัตนตรัยนะคะ อ่าโอเคนะคะ อันนี้ก็จบในหน่วยที่หกที่คุณครูสรุปให้อีกครั้งหนึ่ง คลิปวิดีโอสามารถเปิดดูทบทวนได้เรื่อยๆตลอดเวลานะคะ ไม่มีการเสียหายใดๆเลยนะคะ เด็กๆ มีแต่ให้ความรู้เพิ่มพูนเพิ่มพูนยิ่งขึ้นนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอฝากเด็กๆไปทบทวนนะคะ ในวิชาพระพุทธศาสนาหน้าเจ็ดสิบนะคะ แล้วเด็กๆจะได้มาตอบคำถามนะคะ ทดสอบการ เรียนหลังจากจบหน่วยการเรียนรู้ที่หกนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ